ราคาประมาณ หกร้อย บาทไทย เอากระเจ้า ทุกคนดูดิเขามาช้อปปิ้งกันเยอะมากเลยนะ ระหว่างที่ต่อแถวอยู่อเมก็แวบไปหยิบเสื้อตัวนี้มา ให้พี่เสือต่อคิวไว้ให้ สรุปอเมได้เสื้อผ้าไปเยอะเลยค่ะ ย่านซองซูเนี่ยคนเยอะมากเลยทุกคน ก็ไม่แปลกใจเลยค่ะ เพราะเท่าที่ดูเนี่ยมีร้านเสื้อผ้าแบรนด์ดัง ๆ เยอะมาก ร้านอาหารคาเฟ่ก็เช่นกัน เนี่ยเมเดินแค่บางโซนเองนะคะ ล่าสุดเรากับพี่เสือก็มาดูเสื้อผ้าลดราคากันจ้ะ น่าจะเป็นแบรนด์ของเกาหลีไหมคะ เขาเอามาลดราคา เอาจริงๆหนูก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกนะเสื้อผ้าแบรนด์น่ะ เห็นพี่เสือซื้ออะไรก็ซื้อตามค่ะ พี่แกเนี่ยชอบลายหมีมาก เสื้อตัวเนี้ยน่ารักมากเลยทุกคน อยากซื้อไปฝากแม่ แต่ไม่มีไซส์ใหญ่เลยค่ะ จะซื้อให้ตัวเองเราก็มีเยอะแล้วไง อเมเพิ่งนึกได้นะคะ ว่าจะกลับแล้วยังไม่มีเสื้อใส่กลับเลย ชุดที่ใส่ขึ้นเครื่องบินน่ะเอาที่มันใส่สบายหน่อย ช่วยกันเลือกก็เลยได้มาคนละชุดค่ะ เสื้อคู่อีกแล้ว เสื้อคู่ตลอดไปนะคะ ทุกคนเสื้อผ้าที่อเมเตรียมมาเองจากบ้านน่ะ ไม่ได้ใส่ออกไปเที่ยวเลยนะ คือมันแบบเปิงเลย